อิตตี้ บิตตี้ อิตตี้และบิตตี้เป็นลูกของแม่แพนด้าแดงมาลีฮา ทั้งสองเป็นสมาชิกใหม่ในสวนสัตว์พอตเตอร์พาร์ค เกิดเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกแพนด้าแดงแรกเกิด ดวงตายังมองไม่เห็น หูก็ยังไม่ได้ยินเสียง แม่มาลีฮาจึงต้องคอยดูแลและปกป้องอยู่ใกล้ๆลูกน้อยทั้งสองไม่ห่างขณะที่มีเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เฝ้าให้กำลังใจผ่านกล้องวงจรปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย และจะเข้าไปช่วยเหลือบ้างเมื่อแม่มาลีฮาต้องการ อิตตี้และบิตตี้ต้องถูกตรวจร่างกายเป็นประจำทุกวัน เพื่อให้เจ้าหน้าที่เก็บข้อมูล ประเมินแนวทางการดูแลพวกเขามีพื้นที่ส่วนตัวอยู่ในรังที่อบอุ่น อิตตี้และบิตตี้ค่อยๆเติบโตขึ้น และเริ่มซุกซนตามประสาเด็ก กิจวัตรของพวกเขาคือกิน เล่น แล้วก็นอนเมื่ออิตตี้และบิตตี้พร้อม แม่มาลีฮาก็พาทั้งสองออกจากรัง เพื่อสอนบทเรียนการเป็นแพนด้าแดง แต่ดูเหมือนเด็กๆจะชอบการเล่นสนุกมากกว่านะหนึ่งเดือนต่อมา อิตตี้และบิตตี้เติบโตขึ้นมีสีขนที่เปลี่ยนไป น่ารักจนดูผิดหูผิดตา เจ้าหน้าที่
Very endangered in the Himalayas.
เริ่มสอนให้พวกเขากินผลไม้
There's less than ten thousand and as few as twenty-five hundred left in the wild. And yeah, we have a breeding recommendation with the S S P of red pandas to breed these guys, so my suggestion.
อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สองเดือนต่อมา เจ้าหน้าที่ปล่อยให้สองเด็กน้อยออกมาใช้ชีวิตในส่วนอนุบาล ซึ่งเป็นพื้นที่เล็กๆที่ถูกสร้างขึ้นเลียนแบบธรรมชาติ ปัจจุบัน แพนด้าแดงกำลังใกล้สูญพันธุ์ ผลจากป่าซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่ของพวกเขากำลังถูกทำลายลงเรื่อยๆ จนเป็นเหตุให้ไร้ที่อยู่ ไร้อาหาร บ้านแสนสุขหลังเดิมจึงไม่เอื้อต่อการดำรงชีวิต ประชากรจึงค่อยๆลดลงอย่างน่าตกใจ จากผลการสำรวจของกองทุนสัตว์ป่าโลก หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ พบว่าประชากรแพนด้าแดงในธรรมชาติเหลือเพียง หนึ่งหมื่น ตัวเท่านั้น แต่โชคดีที่นักอนุรักษ์เล็งเห็นปัญหา ร่วมมือกับสวนสัตว์หลายแห่งในสหรัฐ ริเริ่มโครงการ Red Panda Network เพื่อเพาะพันธุ์เพิ่มจำนวนประชากรแพนด้าแดง ก่อนจะวางแผนดูแลและส่งคืนธรรมชาติตามความเหมาะสม แต่ในระหว่างนี้ อิตตี้และบิตตี้จะยังคงอยู่ในความดูแลของแม่มาลีฮา และเจ้าหน้าที่สวนสัตว์พอตเตอร์พาร์ค จนกว่าจะมีแผนที่ดีกว่า